สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เนตรเอาสัตว์ในฟาร์มของพี่ตินนะคะ เอาออกมา เพื่อที่จะเอามาฝังไว้ในทราย ให้พี่ตินขุดหาสัตว์ในฟาร์มจากทรายเนาะว่าพี่ตินจะเจอสัตว์ในฟาร์มตัวไหนบ้าง ตัวแรกนะคะ เป็นแม่วัว ส่วนตัวที่สอง เป็นหมูอูดอูด ส่วนตัวที่สามเป็นม้า ส่วนตัวที่สี่เป็นไก่ เอกอีเอกเอก ส่วนตัวที่ห้าเป็นเป็ดกาบกาบกาบ ส่วนตัวที่หกเป็นแกะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพี่ตินน่ะจะหาสัตว์ในฟาร์ม ครบหรือเปล่า เดี๋ยวแม่เนตรจะเอาไปฝังทรายไว้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ น้องตินตื่นแล้วเช้านี้ แม่แอบฝังสัตว์ในฟาร์มไว้ด้วย น้องตินมาขุดหาซิว่าน้องตินจะเจอสัตว์อะไรบ้าง หาไหมอยากหาไหม หาไหมครับ
Yes!
อ่ะเรามาเริ่มกันเลย น้องตินขุดหาเลยว่าน้องตินเจอสัตว์อะไร แม่ฝังสัตว์ไว้ทั้งหมดหกตัว เริ่มได้ค่ะ วิวิตัวอะไรอะ วิวัวเหรอ ตัวที่หนึ่งพี่ตินเจอวัวไหนขอแม่ดูใช่วัวไหม วัว วัวร้องยังไงคะ วัวร้องไงโม โอเค ไหนหาต่อมันมีทั้งหมดหกตัวนะ
Oh, wow!
และตัวที่สองอยู่ไหน ตัวที่สอง วิเจอ ม้าเหรอ ไหนใช่ม้าหรือเปล่าไหนแม่ขอดูหน่อย
เหมือนจริงนะ
อุ้ยม้าจริงๆด้วย
Oh wow.
ม้าอุ้ยม้าร้องยังไงคะพี่ติน ฮิฮ่าใช่เหรอ ฮิกับกับกับ
ไม่
อุ้ย
เจอไก่
เจอไก่อุ้ยเจอที่สามตัวที่สามเจอไก่ไหนใช่ไก่หรือเปล่า ไก่จริงๆด้วยไก่ร้องยังไงคะ
เจอ
ไก่ร้องยังไง
เจอ
เอกอีเอกเอก
เจอเก
เอ้าเจอแกะอีกโอ้โห
ทำ เจอเกทำตัว
ไหนเจอแกะแกะและอีกตัวหนึ่งอะไรอันนี้ตัวอะไร
เอามา
แกะกับอะไรครับแกะกับเป็ดกาบกาบ
เก้า
ว้าวพี่ตินเจอห้าตัวแล้ว ขาดอีกตัวหนึ่งในทรายพี่ติน หาให้ได้อีกหนึ่งตัวแม่ฝังอะไรลงไปในทรายเร็ว
โอเค
เร็วเร็วเร็วหาอีกหนึ่งตัวทั้งหมดมันมีอยู่หกตัวนะ แม่ไม่ได้ฝังก้อนหินนะคะ ก้อนหินแม่เอาตั้งโชว์ไว้เฉยๆไหนพี่ตินหาดูซิ มันมีอีกตัวหนึ่งจริงๆนะ
จริง
หาดูซิอยู่ไหน เนี่ยพี่ตินพี่ตินหาได้ตั้งห้าตัวแล้ว ว้าววิเหมือนแม่จะเห็นอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าอ่ะพี่ตินดูนี่สิ อะไรอ่ะตัวสีชมพูชมพูอ่ะ
หินหินแดง
ไหม อะไรหรอ ไหนตัวไหนคะตัวไหนคะอุ้ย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 ใช่หรือเปล่า
หมู
อุ้ย เห็นหนอเห็นอะไรอันนี้ตัวอะไรคะ
หมู
หมูเห็นหมูร้องยังไงหมูอ่ะ หมูร้องไงนะ อูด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 เย้พี่ตินเจอครบหกตัวแล
เจอ เจอ้
วไหนแม่ดูสิ
ตัว
หกตัวใช่
ตัว ตัว
ไหนนับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เย้ เจอแล้วหกตัว
แม่
ขา
แม่ต้นไม้ ออกก่อน
อ๋อเอาต้นไม้ออกไปก่อนใช่ไหมแล้วพี่ติงกำลังจะเล่นทรายใช่ไหมครับ
ใจ กินเจอวัว เจอไก่
น้องติน สัตว์ที่เราหาได้อ่ะ แม่ว่าเราออกไปหาสัตว์พวกนี้อ่ะ ไปดูสัตว์พวกนี้ข้างนอกกันดีกว่าไหมแม่ว่าเขาน่าจะอยู่ข้างนอกนะ ไปดูนะว่าในหมู่บ้านเรามีหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ให้ป๊าป๊าพาไปเอาไหม ไปข้างนอกกันดีกว่า แล้วเราก็ไปเซเว่นด้วย ไปกันเลย let's go
ป้าพี่ตีนไปไหนกัน
กัน
ป้า เราไปดูสัตว์ ในฟาร์มกัน
กัน
ว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้างป้าเราไปหากันเร็ว
เจ้าวัว
เจออะไรนะ
เจ้าวัวใหญ่
เดี๋ยวเราไปหากันก่อนดิไปดูกันว่าเราจะเจออะไร นี่ ดูดิ นี่ตัวอะไร พี่ตีนอันนี้ม้า เดี๋ยวเราจะเจอม้าไหมเนี่ยป๊าป๊าอยากเห็นม้า ดูดิ ตรงนี้มีม้าไหม โอ้ดูดิม้ากำลังวิ่งมาน่ะ เห็นม้าเปล่า วิ่งวิ่ง พี่ตินเดินไปทางซ้ายหรือขวา จะไปทางนี้หรือจะไปทางนี้ ไปทางนี้ดีไปทางไหนครับ ไปทางนี้ดีกว่าเนอะทางนี้ดีกว่า
โอเค
ไป
Let's go!
นี่ป๊าป๊าอยากเห็นหมู นี่เห็นหมูไหมหมู ป๊าป๊า ป๊าป๊าว่าหมูต้องอยู่แถวนี้แหละ พี่ตินนะ
หมู
เห็นหมูไหม หมูเดินมาเนี่ย น่ะเห็นหมูปะ หมูมาแล้วหนีหนีหนีดิวิ่ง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 
หมูหมู
ไป มาแล้วหมูมาแล้วไป ไป ไปพี่ติน เดี๋ยวเราไปดูตัวอะไรต่อนะ วัวเนอะ
วัว
เดี๋ยวไปดูวัวดิที่สนามหญ้ามีไหม
ไม่มี
มีไม่มีเหรอ ยังไม่เห็นนะดิเขากินหญ้าอยู่หรือเปล่า
ว้าว
เออเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามีวัวไหม ไป เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะ พี่ติน พี่ตินเนี่ยถึงสนามหญ้าแล้ว มีวัวไหม
ไม่
ป๊าป๊าเห็นแล้วนี่ไง ป๊าป๊าเห็นวัวน่ะ เห็นเปล่าเห็นวัวป่ะ
Oh my God.
นี่ <laughs> ไปไปไป
Let's go!
เร็ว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 ไปดูไปดูเร็ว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 พี่ตินป๊าป๊าว่าตรงนี้มีแกะเหมือนกันนะ เห็นรูปปั้นแกะไหม รูปปั้นแกะอ่ะ นี่เหมือน ตุ๊กตาตัวนี้เลยอ่ะเห็นไหมรูปปั้นแกะพี่ตินหยิบดิ พี่ตินเห็นแกะไหมน่ะ พี่ตินเห็นแกะไหมแกะ ว้า ดูดิ ไปเออ เหมือนกันไหม
Yes!
เหมือนไหม
เหมือนกัน
เหมือนแกะเลยอ่ะดูดิเขายิ้มใหญ่เลยอ่ะเนี่ยแกะยิ้มใหญ่เลยอ่ะ นะอภิตินขี่แกะได้ไหม เอาขี่ดิ ว้าว ฮิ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  ไปตรงนู้นด้วยเหรอ
Let's go!
bye bye ไปเดี๋ยวเราไปตรงอื่นต่อ ไปดูดิยังเหลือสัตว์อีกกี่ตัวที่เรายังไม่เจอ เป็ดกับไก่เดี๋ยวเราดูเป็ดกับไก่ไป ไปหาเป็ดกับไก่กันไป นี่ไงพี่ติน ป๊าป๊าว่าป๊าเจอไก่แล้วนะเนี่ย เนี่ยรูปปั้นไก่ ไก่มันอยู่ตรงนั้นแหละครับพี่ติน ป๊าป๊าเห็นแล้วไก่อยู่นั่นแหละพี่ติน พี่ตินมาดูดิ เห็นเปล่าเห็นไก่ไหม โอ้ นั่นแหละกุ๊ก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 อยู่นั่นนะครับ ไปแล้วไก่ไปแล้วไก่ไปแล้วพี่ติน เดี๋ยวป๊าป๊าขอดูหน่อยดิในมืออ่ะ มีสัตว์กี่ตัวแล้ว
สามตัว
สามตัวไหนดูดิแบมือให้ป๊าดูหน่อย ว้าวนี่ไง
ว้าว ว้าวเยอะ
ว้าวเลยเยอะเลยอ่ะเยอะเลย เดี๋ยวเราตามหาเป็ดอีกเนาะ อ่ะอย่าไปดูเป็ดกันว่าเป็ดอยู่ไหน ไป ไปกันไปกัน let's go
Let's go!
ไป พี่ตินทำอะไรครับ
ไปไป
แมวเหรอ ไหนอะ แมวอยู่ใต้รถ ไปแล้ว
Oh no!
แมวไปแล้วไม่เห็น
ได้เลย
ไหน ไม่มีไปแล้วดิ แมวหนีไปแล้วดิ ไหนอะ
No, no, no!
ไหน ไปแล้วไม่มีแล้วไปแล้วลูกแมวไปแล้ว เสียงอะไรอะเสียงอะไร
เชียร์
พี่ติน เรายังไม่เจออะไรนะเป็ดเหรอ เป็ด ป๊าป๊าว่าเป็ดมันอยู่ตรงนี้นะ เป็ดอยู่ที่อ่างน้ำนะอุ้ยมีแมวด้วยเห็นไหม แมวเนี่ยแมวเดินแล้ว ดูเป็ดอยู่กับแมวเห็นไหม เสียงอะไรอะเสียงอะไร
เชียร์
เสียงอะไร อ่ะขอบคุณทุกคนก่อนยัง
โอเค
ขอบคุณทุกคน
คน
ฝากติดตามช่อง Trin and Narin Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่
ไม่
bye bye
ไม่ไม่
เยี่ยม โอเค let's go วิ่งหนีอะไรครับ วิ่ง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 หนีวิ่งหนี ไม่ไหวแล้วเร็ววิ่งตามมาแล้วเร็ววิ่งหนีวิ่งหนี เป็ดตามมาเร็ววิ่งหนี ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็วเร็วน่ากลัวน่ากลัว
บายบาย
โอ้ย